ค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เขาเรียกอะไรเป็นเขื่อนใช่ไหมอ่ะ
เป็นเขื่อนอ่ะเขื่อนป่าสักนะครับป่า
เออ เราจะมานั่งเรือลำนั้นเห็นไหมนี่เรือลำนี้กัน
เรา ใช่
ดูสิว่า เราจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูเลย
ตามไปดูกันนะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้ว นี่รัดกุมอย่างดี
พร้อมมากตอนนี้เราพร้อมที่จะลงเรือ
ใช่เราพร้อมที่จะลงเรือกันแล้ว นี่ อันนี้เพิ่งตื่นบุคคลเพิ่งตื่น
พร้อมไหม
เราจะพร้อมลงเรือแล้ว นี่ดูตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูจากข้างหลัง เดี๋ยวดูจากข้างหลังนี่ ว้าว นี่ค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่บนเรือ <laughs> เรานั่งอยู่บนเรือแล้วค่ะนี่
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วเรากำลังเอาเรือออกไป
เรือเล็กพระโดดจำปังค่ะ ว้าว เนี่ยนะคะคือเรากำลังจะไปที่สะพาน อ้าว
คือเตรียมตัวเปียกได้เลยนะถ้าเกิดมาลงเนี้ย
ใช่
ก็เตรียมตัวเปียกเอางี้ดีกว่าเพราะว่า ต้องให้คนขับเรือไปเร็วๆไอ้ไปเบาๆเราจะไม่ไปเร็ว
อ่า เบาๆ โอเคตามนั้น
แต่คือตอนนี้
อันนี้คือแบบ
คือเป็นคนที่กลัวเรือนะนั่งเก่งยิบเป่งเลยตอนนี้ แต่ก็ต้องผ่อนคลายไปเรื่อยๆชมบรรยากาศที่มันสวยงามนะ
เดี๋ยวเราดูเรือพี่ๆเรานะ เห็นไหม เขาเปียกเหมือนเราเปล่าอ่ะ เออทำไมเขาดูไม่เปียกเลย
โอ้โหคือตอนนี้เปียกแล้วอยากเปียกนะครับมาลงเรือ
ดู แล้วก็ไปเถอะ
เชิญครับเชิญโอ้โห สนุก บอกเลยว่าสนุกมาก
ก็ถึงโรงแรมคือต้องอาบน้ำเลย
ถูกต้องถึงเราคืออาบน้ำเลยแล้วอย่าลืมเอาเกงไปผึ่งแดดนะ เนี่ยเปียกหมดแล้วแต่สนุกนะครับขอให้มาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วมาล่องเรือ ในเขื่อนนะสุดยอด
ราคาเท่าไหร่เรือราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ลุง ราคา500 บาท 500 บาทมา 500
500 บาท เออโอเคนี่เรามาถึงสะพานที่อยู่กลางเขื่อนป่าสักแล้วนะคะ เออมันใหญ่มากเลยอ่ะแต่เราไม่รู้เราจะขึ้นไปยังไงนี่คือรูปร่างสะพานนะคะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ อ๋อ ตรงสะพานเขื่อนป่าสัก นี่มาแล้วมาแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถ้าจะมาก็ต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวที่จะแบบเปียกแบบนี้
กลับไปบ้านก็ไม่ต้องอาบน้ำ
โอ้
นี่เขาเรียกว่ามาอาบน้ำกลางเขื่อนเลยนะไม่มี
เดี๋ยวเอาสบู่ยาสระผมมาด้วยนะ
<laughs> ใช่
สร้างเมื่อปีพ.ศ.
ราชมังคลาเหรอ ราชมังคลาภิเษก
2530นะ
ใช่สนับสนุนโดยพลเอกเกรียงไกรสิริสัมพันธ์
รองนายกรัฐมนตรี
โอ้สมัยไหนแล้วเนาะ
สร้างโดยกรมโยธาธิการ ยังไม่เกิด
กำลังกลับแล้ว บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
เอาละกูเสียวอีกแล้วขากลับ
<laughs> ตอนนี้เวลาเกือบประมาณใกล้6 โมงแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราออกมาจากตรงสะพานนั้นแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาเราไปลอดใต้สะพานนั้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน นี่ตรงนี้ฝั่งนี้สวยมากเลย มันแบบแสงมันลงพอดีอะเรามาลอดใต้สะพาน ว้าว ออกมาเจอแสงนี้ด้วย เดินไปเลย
ขากลับไม่ค่อยเปียก
ใช่
ขากลับชิวๆเลยไม่เหมือนขามาขามานี่เปียกเยอะหน่อย
นี่ โอ้ แสงสวยมาก
ใช่ แต่น้ำมันไม่เค็มนะน้ำที่นี่จืดๆมันเป็นน้ำจากเขื่อน